โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับตัวโกง Channel เนาะมาครับมาทุกคนวันนี้เราจะเป็นการกดโซโล่นะครับใน rank 99 ดาวนะครับเพื่อที่จะไป100 ดาวกันนะก็ขอย้อนความนิดนึงนะผมเคย100 ดาวเมื่อ 4 ปีหรือ 5 ปีที่แล้วนะครับนะซึ่งมันนานมากนะครับและตอนนี้ผมกำลังจะ100 ดาวอีกครั้งนะครับก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆนะสำหรับเกมนี้เนาะก็สำหรับน้องคีร่าในเกมนี้นะครับผมจะใช้ rune เป็นคี16นะครับนะสำหรับเกมนี้เนาะเดี๋ยวผมขึ้นชื่อ rune ไว้ให้นะครับก็สำหรับต้นเกมนะครับหรือว่าเปิดเกมมาเนี่ยเราจะเริ่มฟาร์ม buff ไหนก่อนก็ได้นะครับฟาร์ม buff แดงก่อนฟาร์ม buff ฟ้าก่อนก็ได้ทั้งคู่เนาะอยู่ที่เราอยากจะไปทำเลนไหนหรือว่าอยากฟาร์มเฉยๆก็ได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะทุกคนเนาะอันนี้เราก็ฟาร์มไปนะเพื่อนเราก็เข้าไปเบสแดงฝั่งนู้นด้วยโคตรเนียน <laughs> จริงๆจังหวะนี้เราจะไปเติมเพื่อนก็ได้นะครับหรือว่าเราจะฟาร์มแบบนี้ก็ได้นะทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเกม RoV นะครับมันอยู่ที่เราเป็นคนตัดสินใจนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเติมเพื่อนนะครับแล้วก็ฟาร์มต่อเนาะ แต่จังหวะนี้เขาหายหมด map เลยอะ buff แดงผมโดนแน่เลย <laughs> โอเคอันนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะจริงๆจะวิ่งไปดู buff แดงเลยก็ได้นะครับแต่ที่ผมไม่วิ่งไปเลยก็เพราะว่าผมไม่มี punish นะ ต่อให้เห็นว่าเขาเวทอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะลาดได้แต่ลงว่าโผล่บนแบบนี้ mage ก็โผล่บนไม่น่าโดนโอเค ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฟาร์มไวเลยนะครับนะนาคอสเขาน่าจะแบบไม่รู้นะครับว่าโดนเวทป่าน่าจะรู้แล้วแหละ โอเคก็ฟาร์มไป นาคอสโผล่ล่างจบบนนะครับ อันนี้นาคอสเขาก็ไปหาเวล4นะ ข้างล่างน่าจะ2นะครับแต่ผมไม่กลัวนะ เป็นคีร่านะครับไหวหมดนะ โอเค ไม่น่าได้อะไรเราก็ รอนะครับรอเหยียบรอดักเหยียบรออะไรนะครับกดเลือดฝั่งศัตรูเนาะ ผมไม่ค่อยชอบโอเมก้าตรงนี้แหละเหยียบแล้วแม่งติดซีซีเองโอ้โห โอ้โห โอ้โห เทนซีซีกันโหดจัดนะสองคนนี้จังหวะพลาดเลยนะครับนะช็อตนี้ก็ถือว่าเขาทำดีมากนะทุกคนเขาสวนแบบคมจัดเลยนะครับต่อเนื่องซีซีกันนะโอเคนี่เราก็เกิดมาแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้ buff มังกรยังขึ้นอยู่นะแสดงว่าเราไปทันอยู่นะแต่ว่าเพื่อนเรามารีฮะ สวยไหมเนี่ย แต่ผมมั่นใจเรื่องการกด punish อยู่นะ โอเมนเข้าไปเล่นเยอะให้เราแล้วเพื่อน ฮึบฮึบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลอยเป็นลูกชิ้นเฮ้ยแต่เราได้มังกรโอ้โหเรียบร้อยทุกคนผมตายแล้ว <laughs> เกมนี้เล่นไม่ดีเลยครับในช่วงต้นเกมนะพลาดมากนะครับ โอ้แต่เพื่อนยังไงเพื่อน โอ้เชดไม่นะคิซี่โอ้ย ulti หมดแล้วเรียบร้อยตายเลย ตายหมดทีมเลยนะครับโอ้โหพลาดจัดเลยนะเกมนี้ ก็ในเกมใจเสียแน่นอนนะครับนะ <laughs> โอเคอันนี้เราไม่มีอะไรเราก็มาฟาร์มต่อนะทุกคน เกมเราตามเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการอะไรเนี่ยก็จะตามไปด้วยนะครับ เราต้องมาโคใส่นะ อันนี้รอเพื่อนนิดนึงเนาะ สงสารเพื่อนนะ <laughs> โอเค ฟาร์มต่อเลย ไล่เอาให้หมดนะครับ creep ปง creep ป่า creep เล็กปูข้างทางก็เอานะครับ ช่วงนี้หิวตังค์ แต่ผมมองว่าคีร่าเนี่ยมันไม่ค่อยชอบโอเมก้าหรือว่ามันเป็นแค่ผมคนเดียววะ <laughs> เวลาผมเล่นคีร่าทีไรเจอโอเมก้าเหยียบทีไรเนี่ยโดนสวนตลอดเลยนะ อันนี้เพื่อนไปเล่นบนเราก็มารับกลางให้เพื่อนนะครับ เปิด ulti มาเลยนะ กลัวแบบโดนดักนะครับ โอเคนะเขาก็ไปวน timing เราก็ฟาร์มต่อเนาะข้างบนก็บวกกัน เราไม่ได้ไปเติมนะทุกคน ผมได้ buff มังกรมา เฮ้ย โอเมนสั่งโจมตี แสดงว่าเพื่อนอยากได้2 buff นะครับ เปิดได้นะ ไม่กลัวนะครับ ลิกเตอร์ตัวเดียวเราไหวนะ เพราะว่ามีโอเมนอยู่นะครับ คิกซี่ก็มาเติมนะชนี้ โอ้โซนด้วย ulti ตีเลยนะครับ ได้สวย เน้นนะครับ เน้นฟาร์มสู้นะทุกคน เราเกมตามอะไรอย่างนี้นะ จริงๆเกมก็ไม่ตามมากหรอกมันช่วงต้นเกมอยู่นะ อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วก็เหยียบทักทายไปหนึ่งที อุ๊ยทำเมื่อกี้โอเมนจับโดนนะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ป้อมนะทุกคน เพราะว่าลิกเตอร์เขาน่าจะเคลียร์ได้นะ นะคอทีมโน้นเขาเห็นผมมาทำล่างเขาก็ทำบนสวนนะ แต่จังหวะนี้เขาน่าจะสวยกว่าเพราะว่าผมทำบนพลาดแล้วนะเอ้ยข้างบนสวนได้เอาดี รีบ warp ไปช่วยกัน มี warp ก็ดีอย่างนี้นะครับ เอาโจ๊ก ไม่ไงเพื่อนเรียบร้อย <laughs> สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อตพลาดของโจ๊กนะ จังหวะนี้ creep เราเหลือเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เล่นเยอะหน่อยนะ เผื่อได้ป้อมได้อะไรนะครับ แต่จังหวะนี้เหมือนทีมนู้นเขาจะฝืนกันแล้วยังไงคิซี่เขาฟรีพิกโจ๊ก แล้วผมเหยียบ เอ้าสวยจัดเลยเพื่อนสุดยอดนะฮะ นี่นะทุกคนเฮ้ย โอ้โห ลิกเตอร์มาปิดว่ะ เหยียบว่ะ ลิกเตอร์ยะ สวยดีนะ เอลสูมิฟิก นี่นะก็คือแบบว่าเพื่อนรับกันดีมากนะ คือแบบคนนึงเข้าคนนึงซ้อนนะ จริงๆ ถ้าเราได้คุม map มากขนาดนี้นะครับ แนะนำแบบว่าให้เวทป่าพยายามเวทป่าบ่อยๆนะทุกคน เราจะได้รวยกว่าป่าฝั่งนู้นนะครับ แต่จังหวะนี้ที่ผมไม่เวทก็เพราะว่าเห็น creep กลางเนี่ยมันยังเหลือนะครับ แล้วทีมนู้นเขาก็ตายเยอะด้วยนะ น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ ตีไป โอเมก้า โอ้โห ตัวอย่างเกรียนอะทุกคน โอเมก้า โอเค อันนี้เราก็ถือว่าได้เลือกป้อมกลางมานิดนึง แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้าผมตัดสินใจเคลียร์กลางแล้วเข้าไปเบสฟ้าเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ช่างมันเถอะ เราทำไปแล้วนะ อันนี้ก็ฟาร์มวน timing ไปนะครับ แล้วก็เอาคุม object เหมือนเดิมนะครับนะ ถ้าเราได้คุมแม่น้ำคุมต้นเกมเนี่ย ผมแนะนำให้โฟกัส object มากๆนะครับ แล้วก็ ป้อมแรกป้อม2เนี่ย ก็ถ้าได้ก็ดีนะครับ wave บนเข้านะ เดี๋ยวผมต้องไปรับ wave บนนะ เฮ้ย แต่เมน warp ไปแล้ว ไม่เป็นไร เราฟาร์มต่อเลย อันนี้ผมฟาร์มเสร็จน่าจะไปคุมมังกรต่อนะนาคอสโผล่ล่างแบบนี้น่าจะได้นะครับ มังกร 100% นะเอ้ย แต่เขาก็จะโถมกลางนะเนี่ย จับไหมโอเมนเพื่อน โอเค แบบนี้ก็ปล่อยเพื่อนเคลียร์กลางนะครับผมมั่นใจว่าเพื่อนเคลียร์ได้แน่นอนนะครับก็มาเปิด object ไวเลยเนาะ คีร่ามันเป็นฮีโร่ที่เปิด object ค่อนข้างไวนะครับเปิดได้คนเดียวด้วยนะสบายๆนะ เตอร์เขาก็มาดูเฉยนะครับล่างไม่มีใครไปทำน่าจะแตกนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ฟาร์มซ่อมไปตัวนี้นาคอนเล่นล่างค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองมาเวท buff แดงหน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบปึ๊บโอ้ยดีนะเลกเตอร์เขาพุ่งไม่ผ่านหินไม่ผ่านคนก็ไหนนี่ <laughs> นะครับ ถ้าพุ่งผ่านมาผมคิดว่าผมก็อาจจะไม่ตายนะน่าจะได้ส่วนด้วย โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเนาะนะครับจังหวะได้ฟาร์มนะครับรวยนะช็อตนี้ ได้ดาบไอ้นั่นมาละ ได้ดาบนี้ปุ๊บผมมองว่าคีร่าก็เริ่มเก่งแล้วนะ แต่จังหวะนี้ ปึ๊บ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 นี่ไงเล่นเยอะไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกชิ้นโกเด้งกันเลยทีเดียวช็อตนี้ ก็ถือว่าเป็นช็อตส่วนของเขานะเล่นโคตรดีอะ <laughs> โอเคนี่เราก็ ไม่มีอะไรนะเกิดมาก็มาวน timing แล้วก็ดู map ด้วยนะครับจังหวะนี้บนเราน่าจะต้องเป็นคนไปรับเองนะ โอ้แต่กลางก็เหมือนจะโดนว่ะ เขาเห็นเราไหมเนี่ยไม่น่าเห็นนะ ปึ๊บปั๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคเบิร์ดชุดหนึ่งเกือบตายนะจวดนี่ก็เคลียร์ creep ได้นะ ดีนะครับที่ตรงกลางไม่เตก กลับมาฟาร์มต่อเฮ้ยนาคอสเข้าตรงโน้นเฮ้ย โอ้โห ลิกเตอร์โอ้ย เอาเยอะไปเปล่า <laughs> เปลี่ยนรองเท้ากันซีๆเลย <laughs> โหดเกินนะครับเนี่ยมีแต่ปีศาจนะครับช่วงนี้อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นข้อย้ำเตือนให้คนดูมากๆเลยนะครับเวลาเราเล่นเจอคนเก่งๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย line map การเปิดตัวอะไรเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องดู map ดีๆนะครับอย่างเช่นช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมไปเคลียร์กลางใช่ไหมทีมนู้นเขาเห็นนะครับว่าผมไปเคลียร์กลางแล้วเขาก็มาดักนะเดาว่าผมเอ้ยจะมาฟาร์มตัวนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็เดาถูกนะครับแล้วเขาก็ได้เก็บสกอร์ไปเนาะส่วนผมนะครับก็เห็นลิกเตอร์เคลียร์บนแต่ก็ไม่รู้ตัวนะว่าเขาจะมาดักอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็ถือว่าอุ๊ย ฟิกดึง ได้ไหมโอ้โหไม่ได้มา โอเมน ไอ ได้มาหนึ่งครับจังหวะนี้เราต้องมารับบนให้เพื่อนนะ เตอร์อยู่ในหญ้าปะวะเสียว <laughs> หย่องแล้วอ่ะโอ้โหแต่จังหวะนี้เราเหมือนจะบวกเสียเปรียบนิดนึงนะ ยาโอเมน ฮึบโอ้สวยจัดเลยโอเมนใจเย็นเพื่อน โอ้ยอย่างนัวเกมนี้ก็อาจจะไม่แบบว่าไม่ได้ค่อย macro เท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าโดนทีมนู้นเขาบุกยับเลยนะครับ ลิกเตอร์นี่แหลมมากเลยนะ ไปไป เฮ้ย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 จะสวนเฉยจะสวนไป โอ้ไม่นะ มีโอฟเราโอ้ยโอเมนโคตรสุด ไม่กล้าตีคลิปต่อกลัวเขามาปิดงาน <laughs> รีก่อน แต่เราเสียโซนแม่น้ำเพราะฉะนั้นเราอาจจะโดนเปิด object ไวได้นะครับอันนี้มีหน้าไปเช็คแล้วนาคอสโผล่บนแสดงว่าเขาจะทำบนก่อนเปิด object นะ จนนี้ก็ต้องแบบว่าพยายามเคลียร์ wave ส่วนไปนะ โอเมนไปทำบนแล้วเดี๋ยวผมขอฟาร์มเก็บ creep เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ลิกเตอร์เขาตายอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นจังหวะ 4-4 เนาะ โอเคนี่ก็ฟาร์มไปก่อนนะทุกคนรอดูว่าเพื่อนจะยังไงนะ ทีมนู้นก็เหมือนว่าเขาจะเปิดมังกรหรือเปล่านะหายหมดเลยอะ แต่ผมก็ไม่ได้เปิด object ด้วยนะ โอเค เขาได้มังกรฟรี อุ้ยตายโอเคได้อยู่ เฮ้ย นี่ไงชีวิตสิงหิน ล่างโผล่3แบบนี้เขาน่าจะ5นะครับข้างล่างแล้วผมเหยียบ โอ้ย เหยียบ โอพาดอีกแล้วโอ้ คีร่าโยนจัดเลยมาทุกคนเฮ้ยโอเมนจับสวยเคียนเอานี่แหละพลังแห่งโอเมน ไม่กลัวนะโอเมน boss map จัดเลยอะเกมเนี้ย <laughs> ใครจะเอาพี่กันลงเนี่ย <laughs> ไปเพื่อน เอามัน ไอ้ซูมไม่โดนนะเฮ้ยนาคอนมานาคอนมาระวังระวังระวังโอเคโอ้ยรอดไปนะ <laughs> โอเคตัดภาพไปตอนเกิดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ใครที่จะมาดูหวังดูดวิชานะครับก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะ <laughs> เฮ้ยแต่โอเมนดักสวยอยู่นะช็อตนี้ โอเคถ้าไม่มีอะไรเราก็เคลียร์บนนะ โอเมนเขาดักอยู่นะเพื่อนนาคอนมา ดักนานมาก โอเค จอนี้ก็น่าจะเป็น fight แย่งของกันแล้วนะเฮ้ยเหมือนข้างล่างเขาจะเปิด fight กัน โอ้แต่จังหวะนี้ ยังไงคีล่าอุ้ยเราต้องเลือกระหว่างไปช่วยเพื่อนกับช่วยโอเมนแต่จริงๆจังหวะนี้ผมน่าจะไปช่วยเพื่อนมากกว่านะเพราะว่าโอเมนยังไง1-1ก็ไหวนะ boss map มากนะครับ ลิกเตอร์ยังไง โอเคถือว่า fight นี้เราคุ้มนะ1แลก2นะครับเราอาจจะได้ object นะเพราะว่าป่าเขาตายด้วยนะครับ เปิดได้นะ โอเมน ใครจะเอาพี่กันลงนะฮะจังหวะนี้ โอเมนโคตร boss map ดาร์ฟมาแบบเก่งจัดเลยนะครับเกมนี้นะ อันนี้ผมก็เปิดเลยนะครับไม่กลัวนะทุกคนแต่ว่าเราไม่มี punish เนาะเพราะฉะนั้นเราตีรอหน่อยรอ punish นึง โอเมนค้ำนานมาก โอ้โห ผมอยากช่วยนะแต่ผมก็แบบ <laughs> ตี object อะ ตอนนี้โอเมนก็โดน shutdown ไปนะ แต่ว่าผมคิดว่าโอเมนคงเข้าใจนะครับ โอเคอันนี้พอเราได้คลองเสร็จปุ๊บก็เตรียมทำ wave เตรียมขึ้นบ้านนะป้อมกลางเขายังไม่แตกเลย เหนียวมาก โอเค นี่ผมก็ขึ้นมาหาดักนะ ยังไงดี นาคอสโผล่ล่างน่าจะปล่อยคลองเขี่ยล่างนะครับช็อตนี้นะ โอเค เพื่อนบวกกันนาคอสอยู่ขวานะเพื่อนระวังเอ้ยแต่ลิกเตอร์โผล่บนช็อตนี้เล่นไหมเล่นไหมเอ้ากด auto skill ครับโดน creep <laughs> โอ้โหจังหวะนี้ไม่สวยเลยนะทุกคน เพื่อนตุยแต่ wave ล่างเราเคลียร์ไปแล้วนะครับอันนี้รอรับ wave นะ wave กลางกำลังจะเข้า wave บนก็กำลังจะเข้านะครับเดี๋ยวเราปล่อยให้โอเมนรับกลางแต่ผมรับบนเองนะ โอเคลิกเตอร์อยู่ตรงนี้แต่เราไม่กลัวนะ ปุ๊บปักปักปักโอเคเคลียร์ได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ อะไรดีทุกคน buff แดงขึ้นก็ไปตีสักหน่อย นาคอสน่าจะไปเอามังกรช็อตนี้เอ้ยแต่คิกซี่เหมือนจะเล่นเยอะสวย ช็อตนี้ก็แลกหมัดกันไปนะ นี่ผมก็ถือโอกาสมาทำล่างนะครับ โอเคทำล่างเสร็จแล้วไปเติมไฟเพื่อนได้นะ เขาน่าจะเปิดมังกรกันอยู่นะครับหรือไม่ก็ดักป่านะ ถ้าเขาเปิดมังกรอยู่แบบนี้ผมอาจจะลองเสี่ยงไปตีล่างเอ้ยแต่โผล่ล่างหนึ่ง เฮ้ยโผล่สอง ล่างสองนะเพื่อนเล่นไหมตรงนั้นนะ โอเคจังหวะนี้ก็ลองไปเติมเพื่อนก่อนนะ เผื่อเกิดไฟใหญ่นะครับโอเคใน map เห็นแล้วนะเพื่อน จะมี buff ฟ้าทีมนู้นด้วยปะน่าสน แต่ wave กลางทีมเราก็จะมาเข้าและนี่ไงนาคอสมาเลยเพื่อนมาเราไหวเราไหวนี่ไงเรียบร้อยนะครับโอ้จังหวะนี้ถือว่าผมทำดีนะมาโซโล่นาคอสได้นะครับ นี่เพื่อนก็ flick เล่นกันตรงกลางเล็กน้อยแต่ผมไม่ไปเติมมาดิ โอเมนยืนอย่างกระแทงเลย <laughs> จังหวะนี้ที่ผมไม่ได้ไปเติมไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคนคือผมเห็นว่า creep มันหมดแล้วนะครับผมก็เลยแบบว่ะเราเอา creep ล่างดีกว่าไหมเอาป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่เพื่อนเราไม่สน creep นะตีสดแล้วจังหวะนี้เหมือนเขาจะแหลมมาโอเค ได้ flick เข้าไปนะ ก็นับ flick ด้วยนะครับเข้ามาตอน16นาที24นะครับไม่ก็23นะประมาณนั้น wave ล่างจะเข้าอาจจะได้เลือดป้อมเล็กน้อยนะตีตี โอ้ยแล้วช็อตนี้มั่นใจจัดโอ้โหยืนตีอย่างนาน สวนด้วยมา ความมั่นใจเริ่มมานะครับจังหวะนี้เคลียร์ล่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวคองก็จะขึ้นแล้วนะ โอเคจังหวะนี้ทำ wave ค่อนข้างดีงามสุดๆตอนนี้เราจะวิ่งไปเปิดคองไวเลยก็ได้นะเพราะว่า wave ล่างผมทำไว้สูงมากแล้วก็ทีมนู้นเขาตายหนึ่งด้วยนะถ้า fight กันจริงๆก็คือ 5-4 นะครับ ไว้แล้ว มาไหมเพื่อนเปิดได้นะ เพื่อนดักสวยจัดเลย ปัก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 โอเคเขาบอกเราก็แวะช่วยสักหน่อย <laughs> เนี่ย อันนี้เพื่อนผมว่าทีแรกเพื่อนกะจบแต่ผมมองว่าเอาคองก่อนดีกว่านะ เพราะว่า creep เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเคตีไปเป็นคีล่ามันดีอย่างนี้แหละทุกคนคือสามารถตีก๊อต15แบบยืนแทงให้เพื่อนได้นะไม่ต้องแบบจำเป็นต้องมี roam มายืนให้นะ ถ้าเป็นแบบนาคอสเป็นอ้อยอะไรเงี้ยคือมันต้องมีเพื่อนแบบมาคอยยืนให้ยืนช่วยนะยืนคนเดียวไม่ไหวนะ โอเคอันนี้พอเราได้คองเสร็จปุ๊บก็เตรียมไล่ wave ขึ้นไป3ทางนะครับเซต3ทางเนาะแล้วก็ขึ้นบ้านเตรียมจบนะครับ โอเค เกมนี้แบบพูดตรงๆนะแบบเพื่อนแบก <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็ทำอยู่เล็กๆน้อยๆนะผมเพิ่งมาทำได้ไอช็อตโซโล่นาคอสช็อตนั้นนะครับแล้วก็ได้โมเมนตัมอะไรขึ้นมานิดนึงเนาะ โอเค wave เข้า3ทางแบบนี้คือสวยจัดเลยนะอันนี้ก็รอเล่นนะครับ รอเชิงรอล้วงอะไรกันไปนะ กดแข็งมาหนึ่งทีสับของปุ๊บแล้วเหยียบ mage ไปปุ๊บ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 โอเคแลก mage ไปได้แล้วจังหวะนี้สับเคียวมาหนึ่งทีขายรองเท้าด้วยกลัวตังค์ไม่พอซื้อแล้วจังหวะนี้เขาเด้งโล่มาว่ะ โอเคจังหวะนี้ก็น่าจะจบแล้วนะ สวยจ้า เย้วู้ฮู้100ดาว โอเคครับเกมนี้จริงๆผมมองว่าผมก็เล่นพลาดค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการมอง map นะครับการลายเดินการตัดสินใจต่างๆนะครับผมมองว่าเกมนี้ผมทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับนะเราคนดูที่จะมาดูดูดวิชาดูดอะไรอย่างนี้ผมมองว่าเกมนี้มันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์คนดูสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อันดับ5 <laughs> 100ดาวเย่แคปหน้าจอหน่อยนะครับก็เป็นช่วง5ปีนะครับที่ผมแบบว่าไม่ได้ขึ้น100ดาวเลยนะทุกคนนะ สมัยนั้นก็ขึ้นติดต่อกันหลายซีซั่นเลยนะครับแต่สมัยนี้ก็เพิ่งขึ้นเนี่ยแหละครับซีซั่นแรกโหคะแนน 9.1 นะ รับประเทศ2คนนะผมคิดว่าเกมนี้ผมเพิ่งมาแบบว่าทำดีในช็อตไอช็อตที่ว่าโซโล่นาคอสแล้วช็อตนั้นก็เริ่มไหลเลยนะครับนะแต่สำหรับผมผมมองว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนดูก็ได้นะครับถึงผมจะเล่นไม่ดีถึงผมจะอะไรเนี่ยแต่ผมก็พยายามบอกพยายามอะไรต่างๆนานานะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเนี่ยจังหวะนี้เราต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะทุกคนไม่ใช่ต้องทำแบบนั้นเป๊ะๆนะก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่นะทุกคนก็ถ้าใครที่ดูแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคนถ้าใครที่สงสัยอะไรนะครับหรืออยากรู้เกี่ยวกับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม RoV เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับนะก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะคลิปนี้ก็100ดาวแล้วเย้ดีใจกับผมด้วยนะคนดูนะครับไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ วงเล็บขอบคุณทีมที่แบกเกมนี้วู้ฮู้
คือเลือด ศรัทธา ความเชื่อ กูจะหักปากกามึง และกูจะใช้ปากกากูเขียนประวัติศาสตร์หน้าของประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่ จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่ เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation